ก็สวัสดีนะครับผู้ปกครองนะครับ แล้วก็น้องๆนักเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ ครูบาสนะครับ ก็จะกลับมาสอนนะครับ ในเรื่องของการทำหนังสือเล่มที่1นะครับ ของน้องๆป.1 นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาทำหนังสือพร้อมๆกันนะครับ ผมก็จะทำให้ดูว่า นะครับว่าเราเนี่ยจะทำยังไงกับมันบ้างนะครับ ผมก็อันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ ตัวโจทย์ก่อนเลยนะครับ ในหนังสือเล่มที่1นะเล่ม1นะครับ หน้าที่3นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการอ่านโจทย์นะครับ แล้วก็ทำ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำกันนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็เปิดไปนะครับในหน้าแรกเลยนะครับ ในเรื่องของการทำโจทย์นะครับ ข้างบนนะครับ ผู้ปกครองไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ เด็กๆไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะครับ ปล่อยว่างไว้เลยครับ ตรงนี้ นะครับ ครับ ถ้าเป็นข้างบนนะครับ ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ เพราะอันนี้จะเป็นในเรื่องของการบอกโจทย์นะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ข้ามได้เลย เรามาดูตรงที่เป็นตรงนี้กันนะครับ ตรงที่ผมแดดให้ดูนะครับ แต่เราจะมาเริ่มตรงที่เป็นข้อกันนะครับ ใน1ข้อเนี่ยก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ แนวตั้งแบบนี้เลยนะครับ ในข้อแรกนะครับ โจทย์ก็จะบอกว่าบวก1ลบ1แล้วก็บวก3นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นให้สอนคำตอบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเริ่มจากข้อแรกกันเลยนะครับทุกคนนะครับเด็กๆชูมือขึ้นมานะครับ ข้อแรกนะครับ ตามโจทย์เลยนะครับ โจทย์บอกว่าบวก1ลบ1บวก3นะครับ เซต3ครับคำตอบแรกครับใส่ลงไปเลยครับ ตอบ3นะครับ แล้วก็ให้ทำข้อเดิมซ้ำอีก2ครั้งนะครับ รวมเป็น3ครั้งนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับบวก1ลบ1บวก3เซต3ใส่คำตอบครั้งที่2นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งที่3นะครับบวก1ลบ1บวก3นะครับใส่คำตอบนะครับ ข้อที่1เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เลยครับ ต่อไปนะครับ มาดูข้อที่2กัน บวก2ลบ1บวก2เซต3นะครับ ใส่คำตอบลงไปเลยครับ ครั้งแรกตอบ3นะครับทำอีกครั้งหนึ่งครับ บวก2ลบ1บวก2เซต3ใส่คำตอบลงไปครับ ครั้งที่ 3 ครับ บวก 2 ลบ 1 บวก 2 เซต 3 ใส่คำตอบลงไปครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ บวก 3 ลบ 1 บวก 5 เซต 7 นะครับ ใส่คำตอบลงไปเลยครับ 7 ครั้งที่ 2 นะครับ บวก 3 ลบ 1 บวก 5 เซต 7 นะครับ ใส่คำตอบเลยครับ ครั้งที่ 3 ครับ บวก 2 บวก 3 ลบ 1 บวก 5 เซต 7 ใส่คำตอบลงไปนะครับ โจทย์ข้อที่ 4 ครับ บวก 4 ลบ 1 บวก 5 เซต 8 ใส่คำตอบครับ ครั้งที่ 2 ครับ บวก 4 ลบ 1 บวก 5 เซต 8 ใส่คำตอบครับ ครั้งที่ 3 ครับ บวก 4 ลบ 1 บวก 5 เซต 8 ใส่คำตอบเลยนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ บวก 2 ลบ 1 บวก 6 เซต 7 นะครับ ใส่คำตอบครับ บวก 2 ลบ 1 บวก 6 เซต 7 นะครับ ใส่คำตอบลงไปนะครับ ครั้งที่ 3 ครับ บวก 2 ลบ 1 บวก 6 เซต 7 ใส่คำตอบเลยครับ ข้อต่อไปครับ บวก 2 ลบ 2 บวก 9 เซต 9 นะครับ ครั้งที่ 2 ครับ บวก 2 ลบ 2 บวก 9 เซต 9 นะครับ ใส่คำตอบเลยครับ ครั้งที่ 3 ครับ บวก 2 ลบ 2 บวก 9 เซต 9 นะครับ ก็ใส่คำตอบนะครับ ข้อ 1 ทำ3ครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ เด็กๆต้องทำ3ครั้งต่อ 1 ข้อนะครับ ในทุกๆหน้าเลยนะครับ อันต่อไปข้อที่ 7 นะครับ บวก 3 ลบ 1 บวก 5 เซต 7 นะครับ ใส่คำตอบลงไป ครั้งที่ 2 ครับ บวก 3 ลบ 1 บวก 5 เซต 7 ใส่คำตอบเลยนะครับ ครั้งที่ 3 ครับ บวก 3 ลบ 1 บวก 5 เซต 7 ใส่คำตอบลงไปนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่ 8 ครับ บวก 3 ลบ 2 บวก 5 เซต 6 นะครับ ใส่คำตอบลงไปครับ บวก 3 ลบ 2 บวก 5 เซต 6 ครับ ใส่คำตอบลงไปนะครับ ต่อไปครับ บวก 3 ลบ 2 บวก 5 เซต 6 นะครับ ใส่คำตอบลงไป ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 9 นะครับ บวก 3 ลบ 3 บวก 8 เซต 8 นะครับ ใส่คำตอบลงไปครับ ต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ บวก 3 ลบ 3 บวก 8 เซต 8 ครั้งที่ 3 ครับ บวก 3 ลบ 3 บวก 8 เซต 8 นะครับ ใส่คำตอบลงไปเลยนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 9 แล้ว บวก 4 ลบ 1 บวก 1 เซต 4 นะครับ ใส่คำตอบลงไป ครั้งที่ 2 ครับ บวก 4 ลบ 1 บวก 1 เซต 4 นะครับ ใส่คำตอบครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายเลย บวก 4 ลบ 1 บวก 1 ใส่คำตอบลงไปครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในหน้านี้นะครับ ก็วิธีทำก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือช่วงล่างนะครับ แบบนี้นะครับ ผู้ปกครองยังไม่ต้องให้เด็กๆทำนะครับ เดี๋ยวรอให้โรงเรียนเปิด แล้วก็เด็กๆได้มาเรียนที่โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวคุณครูประจำชั้นนะครับ จะเป็นคนบอกโจทย์ให้น้องๆเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เจอกันในคลิปถัดไปครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายครับ